มันคือวัฒนธรรมนะฮะไม่ใช่หมายถึงรถอย่างเดียวนะมันครอบคลุมทุกอย่างของไลฟ์สไตล์เขานะคันนี้ผมแต่งเป็นแนวแบบเรียกว่า old school ยุค 80 ก็คือตรงตามตำราเขาเลยครับ
Car and Coffee จัดมาปีหนึ่งได้ยัง
ตอนนี้จะ2 ปีแล้วครับ
จะ2 ปีแล้วเหรอ
ใช่ครับจะ2 ปีแล้วครับ
โอ้ผมยังไม่เคยไป
<laughs> ก็พี่ไม่ตื่น
เผลอแป๊บเดียวจะ2 ปีแล้วเนี่ยนึกว่าประมาณปีฝ่าๆทำไมจัดตอนเช้า
ก็พี่ไม่ตื่นมา ก็มันเป็น เหมือนกับผมก็ดูตัวอย่างจากทางเมืองนอกมาครับ Car Coffee ก็คือมันต้องเริ่มตั้งแต่เช้าครับพี่ตั้งแต่6 โมงเช้าเป็นต้นไปเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เอา concept ของเมืองนอกเข้ามาเลยครับ อาจจะเป็นเพื่อนกับว่าถ้าตอนเช้าจะได้เป็นกลุ่ม คนที่มาจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่หน่อย รถสะสมรถคลาสสิกหน่อยจะไม่ได้เป็นวัยรุ่นมากอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นงานวัยรุ่นใช่ป่ะมันก็อาจจะมีงานหลายงานแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อยากก็เลยอยากมีพื้นที่สำหรับ คนที่มีรถคลาสสิกรถสะสมผู้ใหญ่หน่อยที่จะให้มาเอารถออกมาได้เงี้ยครับ
ล่าสุดเห็นที่พัทยา
ครับ
ใช่ไหมโอ้โหคึกคักมากเลยนะ
คือณตอนนี้ผมก็จะเริ่มออกไปจัดที่ต่างจังหวัดแล้วเพราะว่าตอนนี้มีมาร่วมกับททท.ด้วยเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยซึ่งผมมองแล้วมันก็เป็นผลมันก็ดีฮะผมชอบด้วยมากชอบด้วยซ้ำเพราะว่า location ประเทศไทยอ่ะมันต่างจังหวัดมันมีหลายที่ที่มันสวยมากธรรมชาติประเทศไทยมันสวยนะพี่
อืม
แล้วยิ่งไปต่างจังหวัดใช่ไหมเราก็จะทำให้เข้าถึงคนเล่นรถในจังหวัดนั้นๆนะครับ ซึ่งเขาอาจจะมากรุงเทพไม่ได้แต่เขามาใน จังหวัดใกล้เคียงที่ผมจัดตรงนั้นได้เงี้ยครับ
มีแผนหรือยังว่าหลังจากพัทยาเนี่ยต่อไปถ้าโควิดเริ่มซาลงเนี่ยจะไปจัดที่ไหนต่อ
ก็ตอนนี้ผม plan ไว้ว่าจะมีที่ เขาใหญ่ครับ
อ๋อ
ที่เขาใหญ่แล้วก็เชียงใหม่ครับผม
อ๋อโอ้โห โอเคทั้งสองที่เลยนะน่าไปทั้งเขาใหญ่ก็น่าไปเชียงใหม่ก็น่าไป
ครับ ครับเดี๋ยวรอติดตามกันว่าเป็นเมื่อไหร่แล้วกันนะครับ
นะฮะ โอเคครับวันนี้ผมมาหาส้มนี่ไม่ได้จะมาคุยเรื่อง Car and Coffee นะฮะจะพามาชมรถของส้มเองรถที่ว่านะครับก็คือเป็นการแต่ง ตามวัฒนธรรมการแต่งรถของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
นะ
แนวแก๊งกวนเมืองของญี่ปุ่น
ที่เรียกว่า Bosozoku
Bosozoku
นะ Bosozoku นี่มันไม่ใช่แนวไม่ใช่ชื่อเรียกของแนวทางการแต่งรถเป็นวัฒนธรรม
มันเป็นวัฒนธรรมไลฟ์สไตล์ของคนญี่ปุ่น
ครับ
นะครับก็คือ อาจจะหมายถึงการแต่งรถยนต์ก็ดีรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีการฟังเพลงก็ดีมันคือวัฒนธรรมนะฮะไม่ใช่หมายถึงรถอย่างเดียวนะมันครอบคลุมทุกอย่างของไลฟ์สไตล์เขานะ
คันที่ผมพามาดูนะฮะก็คือคันนี้เลยสวยมากสวยกว่าในรูปอีก
<laughs> ขอบคุณครับ
เงาวับเลยฮะ คันนี้เป็นคันหนึ่งตามแนวทางวัฒนธรรมของ Bosozoku แต่ถ้าเรียกสไตล์การแต่งจริงๆนี้เขาจะเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าไคโดเลเซอร์ก็ได้หรือว่า Shakotan ก็ได้
เป็นคนละคำใช่ไหมหรือว่าเรียกรวมก็ได้ Shakotan ไคโดเลเซอร์
แยกกันครับ
จะเรียกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็น Shakotan ก็คือเป็นรถเตี้ยครับ
ครับ
เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นรถเตี้ยของยุค 70 กับ 80 ครับก็คือจะเป็นสไตล์
ครับ
fitment นะฮะ
เป็นเรื่องของการจัด fitment
ใช่
แล้วไคโดเลเซอร์เหรอครับ
ไคโดเลเซอร์คือ รถแต่งที่เอามาวิ่งบนถนนหลวง ก็คือรถซิ่งบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ครับครับจริงๆ
แต่ว่ามันเป็นศัพท์ของคนที่เล่นรถในยุค 80
แต่ถ้า Bosozoku ถ้าใครไปอ่านข้อมูลโดยทั่วไปหรือว่าที่ความเข้าใจโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีแบบมีลิ้นหน้า
ใช่
มีฝากระโปรงยื่นๆหรือว่ามีท่อไอเสียแบบอลังการมากแต่คันนี้ จะเห็นว่ามีแค่ long nose เท่านั้น
คือ มันมีหลายเวอร์ชั่นมากพี่ในการแต่งรถของญี่ปุ่นของแก๊งแนว Bosozoku นะฮะ
ครับ
ก็ที่เราเห็นภาพชัดก็คืออลังการแบบท่อสูงๆโป่งใหญ่ๆลิ้นหน้ายาวๆหรือว่าเป็น long nose เนี่ยแหละแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบรถที่มันดู clean clean สะอาด
ครับ
ที่แบบไม่ได้ดูอลังการจนเกินไปผมก็เลยคิดว่า เนี่ยแค่นี้แหละครับที่ผม ต้องการที่ผมชอบ ผมเนี่ยคือส่วนตัวผมชอบรถที่แบบสะอาด
อ่า
neat clean clean หน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าทำแค่ long nose แค่นี้พอแล้วแต่ว่าคันนี้ผมแต่งเป็นแนวแบบเรียกว่า old school ยุค 80 ก็คือตรงตามตำราเขาเลยครับไม่ได้ ดัดแปลงไปจากคอนเซปต์ที่ original เขาจริงๆอะฮะคือด้วยสีก็ดีการคาดสติ๊กเกอร์ก็ดีแล้วก็อุปกรณ์อะไหล่อยู่ในรถนะฮะผมจะคุมโทนให้เป็น old school แบบ original ของญี่ปุ่นยุคนั้น
รถคันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับ
Toyota Mark II ปี 1989 ครับ
ส่วนใหญ่คนที่แต่งแนว Bosozoku เนี่ยผมเรียกรวมๆแล้วกันนะจะต้องเป็นรถเรโทรเท่านั้นหรือเปล่า
คือถ้าจะเอารถที่มันตรงแนวจริงๆนะพี่ที่มันตรงจริงนะก็คือมันก็คือจะเป็นต้องเป็นรถที่ญี่ปุ่นเขาเล่น
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นยุคตั้งแต่ปี 70 กับ 80
ครับ มีระบุรุ่นไหม
สองปีเนี้ย80 กับ 9 กับ 90 ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่บูมมาก
ครับ อ๋อ
ของรถแนวนี้
ตรงยุค
ซึ่งถ้าเราไป search ดูอะรถในอินเทอร์เน็ตเป็น 80 กับ 70 ทั้งนั้นเลย
อืม
แต่ว่าทุกวันนี้ ถ้าเราจะเอารถปี 90 หรือรถอื่นๆ มาทำเป็นแนว Bosozoku ได้ไหมก็ได้มันก็ไม่ได้ผิดเหมือนกับเป็นการ adapt มาเพื่อ คือเราไม่ได้มีรถปี 70 80 นะพี่แต่เราชอบอะ
อ่าครับอืม
เราก็ทำได้ผมเห็นฝรั่งทำกันเยอะแยะมากมายเลยซึ่งเอารถปี 90 มาทำเอารถ K car เล็กๆมาทำ ซึ่งเขามีก็คือกับใส่ไอเดียไปใส่ล้อใส่โป่งใส่ทำสีสันไปมันก็ดูเป็น create ไอเดียที่ก็สวยขึ้นมาพี่
อืม ครับคือจริงๆไม่มีใครว่าอะไรหรอกถ้าจะทำ
ไม่มีกฎเกณฑ์
แต่ถ้าจะเล่นแบบว่าให้ตรงยุคตรงรุ่นจริงๆก็จะเป็นรถประมาณยุค70
ใช่
80
ใช่
โอเค
ซึ่ง รถบ้านเราที่เป็นแนว Bosozoku จริงๆที่ญี่ปุ่นเขาเล่นจริงมันมีน้อยมากฮะเพราะว่ามันจะไม่มีขายในบ้านเราเลย
ครับ ครับ
มันจะเป็นรถที่ญี่ปุ่นมีอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆนะฮะแต่บ้านเรามันจะไม่ได้เอาตัวพวกนี้เข้ามาขาย ซึ่งผมก็โชคดีที่ไปเจอไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก็เลยรีบซื้อมาก่อน
ตรงรุ่นตรงยุคด้วย
ตรงรุ่นตรงยุคคือถ้า
นะฮะ
search อ่ะญี่ปุ่นจะเล่นตัวนี้กันเพียบเลยเนี่ยพี่แต่ว่าถ้าบ้านเราไม่มีเราอาจจะเอารถถ้าเราใจรักนะ
ครับ
เราขับรถรุ่นอะไรอยู่อะถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยม
อ่า
ก็ผมว่าเอามาทำได้มันก็ไม่ได้ขัดเขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเอาโคโรนาหน้ายักษ์มาทำก็ได้นะเนี่ยทรงก็ประมาณนี้อยู่
อะไรงั้นใช่ใช่ผมกำลังในความหมายคืออย่างนั้นแหละพี่ถ้าเราใจรักเอามาทำก็ได้
<laughs> อ่า พวก AE อะไรเงี้ยนะ AE ตัวเก่าๆนะครับ
ใช่ผมเห็นฝรั่งทำก็ออกมามันก็สวย
ครับ
แต่ว่ามันคืออาจจะเป็นแบบ Bosozoku ที่ adapt ออกมาแล้วที่ไม่ใช่แบบ original แบบดั้งเดิมที่เป็นตัวรถของเขาในตรง body เขาจริงๆอะไรเงี้ยพี่ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิด
ครับ ทีนี้มาไล่กันนะที่ส้มบอกคันนี้ตรงตามตำรา
ครับ
ตรงตามยุคทุกอย่าง รถเนี่ยตรงแล้วนะรถเนี่ยตรงแล้วเดี๋ยวผมเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากสีตัวรถก่อน
สีก่อนสีก็ต้องเป็นสี ผมเห็นที่ญี่ปุ่นอ่ะสีเนี้ยเขา มีหลายคันที่เป็นสีนี้ฮะ
สีนี้เลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไม่ได้
คือเขาจะเล่นกันแต่ที่เป็น แม่สีครับ
อ๋อโอเค
สีจะไม่ใช่เป็นพาสเทล
ครับ
เขาจะเป็นแต่แม่สีในยุคนั้นนะฮะ
ครับ
ก็
แล้วก็จะต้องมีลวดลายมีสติกเกอร์สีสันสดใสแบบนี้
อย่าง สติกเกอร์ ใช่ครับผมก็เป็นสติกเกอร์ที่แบบสี ที่เป็นสี old school original ของทางเขาแต่ว่าลายเราจะไม่ได้ก๊อปปี้หรือเลียนแบบกันนะ
ครับ ครับ
รถในนี้ทุกคันอ่ะคือจะเป็นคาดลายหรือว่าจะเป็นพ่นสีจริงก็ได้หรือเป็นคาดสติกเกอร์ก็ได้ เขาจะไม่มีการในการก๊อปปี้ลวดลายบนรถกันเลยแต่ละคนจะแสดงไอเดียของตัวเองขึ้นมาพี่รวมถึงล้อก็เป็นล้อที่ยุคนั้นที่เขาใช้
ครับ ก็ต้องเป็นล้อรุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ
รวมถึงสเปคล้อด้วยหรือเปล่าฮะสเปคล้อ
สเปคล้อคือก็ต้องให้แบบมันฟิตพอดีอะพี่
หมายถึงว่าสเปคล้อนี่เราแล้วแต่เราเลือก
แล้วแต่เราเลือก
เราจัดตาม fitment ที่เราชอบ
ใช่ที่เป็นที่เราชอบจริงๆล้อที่เขาใช้มีอยู่หลาย
อ่า
ลายแต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในล้อที่เขานิยมมาก SSR MK2
ครับ ครับ ขอสเปคล้อกับยางหน่อย
ขอบ15พี่9กับหน้า9หลัง9นิ้วครึ่งแล้วก็คันนี้ที่ผมตีมสติ๊กเกอร์ผมเอาเป็น เรียกว่าสติ๊กเกอร์สปอนเซอร์ของยุค 8 80 รถแนวเนี้ยของที่ญี่ปุ่นนะฮะ เขาจะเอา ไอเดียการแต่งของรถฟอร์มูล่าพี่รถแข่งในสนามอะ
ครับ
มาทำเป็นสีสันรถตัวเองผมถึงบอกว่าไอ้สีเนี้ย มันคือสีของ Oleo Fiat ก็คือสปอนเซอร์เจ้านี้ของยุค 80 ที่เป็นรถสูตรที่วิ่งในสนาม
อ๋อ
Oleo Fiat คือยี่ห้อน้ำมันเครื่องจริงๆคือสีนี้สีของเขาคือสีหลักคือน้ำเงินกับเหลือง
อืม
ที่ญี่ปุ่นก็คือมันจะมีไอเดียเอาของถ้าเป็นธีมสี Oleo Fiat ก็คือพื้นนี่ กับสติ๊กเกอร์สีนี้
ครับ
ซึ่งผมก็จะคุมโทนทุกอย่างให้เป็นของแต่งยุค 80 หมดคือ Oleo Fiat
Long nose เนี่ยมันมีระยะกำหนดไหม
แล้วแต่ความชอบของคนเลยพี่
มีสูตรไหมหรือว่าแล้วแต่เลยว่าเราอยากได้ยาวแค่ไหน
อยู่ที่เราเลยอยากได้ยาวขนาดไหนคือผมมองว่ารถคันนี้มันยาว
อืม
หน้ามันก็ควรต้องยาวสเกลออกมาให้มันเทียบแล้วแบบท้ายผมเท่านี้หน้าผมก็ควรเทียบสเกลมาแล้วควรเป็นเท่านี้
นึกออกแล้ว
พี่หนอป่ะให้มันดู
คือ
balance กัน
แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบไม่สนใจทรงอ่ะอยากเอาสุดแล้วยืดเอามันอ่ะก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้หมดครับไม่มีกฎเกณฑ์เลย
เออ แล้วนี่อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย
CB เป็นชื่อไฟหน้าครับพี่ชื่อไฟหน้าก็คือคันนี้สปอนง่ายๆพวกนี้ผมเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ของรถแข่งในยุคนั้น
อ๋อ ยุคนั้น ครับ
ผมก็เอายุค 80 น่ะมันมีสปอนเซอร์อะไรผมก็เอาธีมมาให้มันเข้ากันให้หมดครับ
อันนี้ยืดมาประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห2 ฟุตได้มั้งเนี่ย
นี่พี่ นี่มันอยู่อย่างนี้
ครับ
แต่ว่าที่ตีขึ้นมา ผมตีจากนี่เลย หมดทั้งแผ่นนี่เลยเหล็กเดิมอยู่แค่นี้
ตอนขับกลางคืนไฟหน้ามันเห็นปกติไหมครับ
เห็นครับพี่เห็นอยู่
แล้วไฟท้ายเดิมมันทรงไหนครับ
ไฟท้ายเดิมเป็นยาวพี่ เหมือนรถยุค 80 น่ะเหมือน
เอาเป็นแถบยาวๆนะ
เหมือน หน้า
นึกออกนึกออก
DX เหมือนหน้าแหลมอะไรกันนะ
ครับ
ยาวๆมันก็อุดออกคือ ที่ญี่ปุ่นน่ะแนวเนี้ยเขาจะเอาไฟท้ายตัวเนี้ยมาใส่กันเยอะถ้าพี่สังเกตนะมันจะเหมือนคนเวลาโมโหอะ
อ๋อ
รถแนวโบโซสกุมันต้องแบบความแบบโมโหเกรี้ยวกราดหน่อยอะไรเงี้ยพี่
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ทุกอย่างมันจะเอียงกระจกมองข้างเอียงไฟหน้าเอียงไฟท้ายเอียง
ครับ ครับอืม
ให้ดูอะไรให้มันดูกวนตีนมัน
<laughs> ใช่
ไม่ ให้มันแบบดูแบบเรียบร้อยอะพี่
ใช่ ดูกวนๆอ่ะ
แล้วไฟท้ายตัวเนี้ยพอบิดปุ๊บมันดูเหมือนคนโมโหมาพอเปิดไฟมาปุ๊บมันจะเป็นแบบ มันเปิดแค่ครึ่งหนึ่งอะก็เหมือนเป็นคนกำลังแบบ
อืม เหมือนไอคอนหน้าคนที่แบบ
คิ้วขมวดขมวดอยู่
ท่อเสียงอย่างหนึ่งที่เด่นมากนะสำหรับรถแนวนี้หรือรถสไตล์ Bosozoku อะ ชี้ขึ้นฟ้าหรืออะไรเงี้ยแต่ส้มไม่ชอบนะ
ไม่พอ
เอาแค่นี้พอ
เอาแค่นี้พอครับส่วนใหญ่จะเป็นท่อแป๊บหมดเลย
ตอนนี้เดินตรงปะครับ
เดินตรงเป็นท่อแป๊บครับพี่
เดินตรงเสียงบึ้มมากเมื่อกี้นะครับ
คือผมบอกงี้ดีกว่าพี่รถญี่ปุ่นน่ะเขาไม่ได้วัดกันที่ความแรงนะ
ครับ
บ้านเราอ่ะวัดกันที่ความแรงความเร็วใช่ไหมเวลาแก๊งรถในบ้านเราญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นเขาจะขับช้าครับ
ครับ
แล้วเขาจะต้องการให้คนเห็นรถเขา ว่ารถเขา detail ไปทำอะไรมาบ้าง
ภายนอกประมาณนี้
ครับ
นะมีเรื่องทรง เรื่องสีแล้วก็ fitment
ครับ
ครับมีอะไรฮะภายในมีไหม
ภายในมีเบาะพี่ลองเปิดได้เลย
ภายในสวยมากเมื่อกี้ส่องเบาะแล้วนี่เบาะอะไรครับ
เบาะอันนี้เป็น คำหนึ่งผมนึกก่อนนะ Hippo Sleek เป็นเบาะเรโทรแล้วผมไปหุ้มใหม่หุ้มในบ้านเราเพื่อให้สีให้มันเข้ากับสีรถผม
พุ่มใหม่ สวยมากเลย มันมีชื่อเรียกไหมผ้ารุ่นนี้
ไม่มีพี่ผมไปซื้อที่เจริญรัตน์เองไปเดินซื้อเจริญรัตน์แล้วมาให้เขาหุ้ม
คือจริงภายในจริงๆไม่มีอะไรใช่ไหม
เนี่ยพี่เขาจะมีพวกไฟนะถ้ารถซิ่งบ้านเราจะเน้นเป็น
ส่วนใหญ่
Defi
อ๋อครับ
โบโซซุกุเขาเล่นกันแบบนี้พี่ เป็นเนี่ยสัญลักษณ์ น่ารักๆเนี่ยครับ
มีแบบว่ามุ้งมิ้งหน่อย
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นรูปหัวใจนี่มันจะจริงๆมันจะเป็นไฟนะ
อ่าครับ
แต่นี่กลางวันพี่จะอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
อ่า
ที่สำคัญทุกคันส่วนใหญ่จะมีเนี่ยพี่ไอ้หวออะ ไซเรนเนี่ยไปไหนแล้ววะ
อ๋อ
ไซเรนเนี่ย
พอขับกันเป็นแก๊งก็ติดไซเรนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เนี่ยพี่แค่นั้นน่ะไอ้ไซเรนข้างหลังนะครับ
อ๋อ ไหนไหนไหนนี่
คืออย่างที่ผมบอกอะรถซิ่งญี่ปุ่นอะไม่ได้เน้นที่ความเร็ว
อืมครับ
เขาเน้นที่เขาขับช้าๆเพื่อให้คนสังเกตเห็นว่ารถเขามีอะไรบ้างเขาวัดกันที่ว่าใครเด่นกว่ากันไอเดียใครจะดีกว่ากันวิธีการขับเขาไม่ได้ไปงี้นะแต่เขาจะอย่างเงี้ยพี่
ครับ อ่า
เขาจะเบิ้ลกันเป็นจังหวะ รถยนต์ก็เหมือนกัน
เบิ้ลเบิ้ลยังไงฮะเบิ้ลเป็นจังหวะ
เบิ้ลเป็นจังหวะให้แบบเป็นจังหวะเพลงฮะ
อ๋อ
ไม่ออกพี่เล่นเล่นกับคลัตช์ให้เป็นจังหวะเพลงเงี้ย
อ่าแล้วก็เบิ้ลเบิ้ลเป็นจังหวะเดียวกัน
ใช่ถ้าแก๊งเดียวกันก็จะเบิ้ลเป็นจังหวะเดียวกันขับช้าๆแล้วเบิ้ลให้คนมามองเนี่ยครับ
อืมครับ
แต่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ <laughs> ผมขับของผมปกตินะ
อันนี้นี่เราแต่งเพื่อความสนุกเฉยๆ
แต่งเพราะความสนุกเพราะความชอบไปเฉยครับที่ผมบอกว่าคันนี้ผมทำเป็นแนวโอสกูลตรงยุคเขาใช่ป่ะคือผมจะมี
นะ
Bluebird อยู่คันนึงสีขาวที่คาดสติกเกอร์เหมือนกันผมไม่ได้เป็นแนวโอสกูลผมจะทำเป็นแบบ
ครับ
สีเป็นพาสเทลหมายถึงสติกเกอร์เป็นพาสเทล ภายในผมก็ไม่ได้เป็นแม่สี ก็เหมือนกับ adapt เป็นไอเดียตัวเองมาอันนั้นจะเป็นแบบ Bosozoku แบบ สมัยใหม่ละจะไม่ได้เป็นโอสกูลตรงยุคนี้ที่ผมจะบอกที่ฟังอ่ะ
อืม แล้วเขาที่ญี่ปุ่นเขามีเล่นกันไหมทำเป็นสีพาสเทลนะ
มีครับ
อ๋อก็พัฒนาขึ้นมาเป็นปีใหม่
มี ก็พัฒนาขึ้นมา อาจจะเป็น คน gen ยุค หลัง
ๆอ่าอ่า
หลังๆละแต่ถ้ายุคแบบรุ่นพ่ออย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นแนวแบบ30อายุสัก30เนี้ยเขาอาจจะเป็น
ครับ อืม
adapt เป็นใส่แบบ ไม่ได้เป็นโอสคูลจ๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ตามยุคสมัยด้วย
ตามยุคสมัย
ไม่รู้ว่าถ้าเป็นทรงอื่นอ่ะ มันจะออกมาแบบไหนแต่ว่าด้วยรุ่นนี้เนี่ยทรงมันออกเหลี่ยมๆแบนๆไง
ใช่คือรถรุ่นนี้ผมว่าถ้ามาแนวนี้ถ้าให้มันสวยนะพี่มันต้องเหลี่ยมต้องแบน
ครับ
มันถึงจะทำออกมามันถึงจะ ดูกลมกันกลมกลืนกันนะครับ
ผมเลยรู้สึกว่าถ้าใครเล่นเรโทรแล้วยังหาแนวทางแต่งไม่ได้นะ แต่งประมาณเนี้ยอาจจะทำ long nose ก็ได้หรือว่าถ้าไม่ชอบ long nose จริงๆเนี่ย จัด fitment แบบนี้นะฮะแบบคันนี้จัด fitment แบบคันนี้แล้วทำสี แล้วก็เล่นลายสติกเกอร์แบบเนี้ย
ก็สวยแล้ว
อืม
หน้าบ้านเรามีคนเอาหน้าแหลมมาทำยืดหน้าผมว่าก็สวยยังสวยเลย
อืมครับแหละผมเลยรู้สึกว่าแล้วเราไม่ต้องไปลงทุนแต่งเครื่องมากนักอาจจะเก็บห้องเครื่องสะอาดสะอาดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ภายในก็เน้นเดิมๆก็ได้
ผมมันไม่กล้าเปิดห้องเครื่องให้พี่ดูสกปรกมากเลย
<laughs> เนี่ยเน้นทรงเน้นสภาพนะ
ผมถึงไม่อยากเปิดให้พี่ดูเนี่ยอายเหลือเกิน
<laughs> แล้ว อยากดูตอนยกฝากระโปรงเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงโอ้โหเสียงเร้ามากเลย
ได้ครับเดี๋ยวเอาไปยกข้างนอก แต่ว่าเบิ้ลตามจังหวะเพลงผมทำไม่เป็นนะ บางคนเขาต่อนี่เลยพี่เป็นที่ปอกมอเตอร์ไซค์ออกมาเลยข้างๆพวงอ่ะ
อ๋อไบเบิล
ญี่ปุ่นอ่ะเอาไว้เบิ้ลอ่ะ
อ๋อ นั้น
มีอย่างนั้นเลย
ต้องเล่นกันสุดจริงๆนะ
แต่ผม ไปไม่ถึงตรงนั้น
บ้านเราตอนนี้ มีสักกี่คันแล้วที่รวมตัวหรือว่ามีการติดต่อกันมี
ไว้ก็ตอนนี้ที่เห็นก็เป็น10 คันแล้วพี่
ทั่วประเทศเหรอ
ใช่ครับทั่วประเทศ10ต้นๆแล้วครับ
มี Facebook Page ให้ติดตามไหมครับ มีทำเพจยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่มี
จริงๆน่าทำกลุ่มแล้วเนี่ย
ไม่มีเพจไม่มีกลุ่มเลยพี่เอาเป็นว่าถ้าพบเจอ ผมหรือว่า รถแนวนี้ที่ไหนผมว่าสอบถามได้เพราะว่าแต่ละคนน่ะผมเชื่อว่าแต่ละคนเขายินดีพูดคุยแนะนำหมดครับ
<laughs> ครับ อืมแต่มัน
ก็คือเป็นเพื่อนๆที่รู้จักกันหมดถ้าสนใจก็ลอง search ดูครับ Bosozoku หรือว่าไคโดเลเซอร์หรือว่า Shakotan ก็ได้ search ใน Google เลยครับหรือว่า IG ก็ได้ขึ้นเพียบเลยครับ
ครับ
ดูว่าเราชอบแนวไหนมันมีหลายเวอร์ชั่นมาก ล่างหนึ่งล่างสองล่างสามหรือล่างสุดเลยล่างมานเลยก็อยู่ที่ความชอบเลยครับ
ก็เดี๋ยว รอติดตามชมอีก2คันของส้มนะครับเชฟโรเลตทั้งคู่
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณส้มมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ